อีสม
กะยัง
อีแสง
อีแสง สามหน่อ มันก็พอละตัว มึงห่อให้ไผอีก
บัด โอ้ย มันมีอีก อีสี อีสีบ้านโนน อุ้ย จะแม่นยากเย็นซ่าเว้ย ฮอดยามเทศกาลบุญข้าวสากแล้วก็ได้ ห่อนั่นห่อนี่ เพื่อพี่เพื่อน้องมึงแน่ พี่น้องนั่นหลาย เฮ็ดเพื่ออีนั่นอีนี่อีก เตรียมห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่ไปงานบุญข้าวสาก ก็จะแม่น
เอาเอีย
พ่อคนบ่นอ
คือจ่มอยู่ผู้เดียว
โอ้ กูก็ห่ออันข้าวสากนี่ล่ะ มื้ออื่นนี่
ห่อข้าวสาก
เออ
ยับไปกูนั่งแน่
กูก็ห่อข้าวสากติล่ะ
ห่อข้าวสากอีหยังสิห่อคักห่อแน่แท้
เอาก็สิห่อตัวพี่น้องกูหลาย
พี่น้องหลายอยู่ไสก็คือจังกูเห็นผีปู่ผีย่าก็คือจังสี่ห้าคน สี่ห้าห่อก็พอละตัว มึงห่อยังคักแท้ล่ะ
มึงก็ฮู้ว่าอันพ่อ
เอากะคู่ปีแม่เฮ็ดเท่านี้ตัวนะแม่น่ะ
มึงเป็นจังได๋ปีน
เออ
เอา
ยาย มาทาแป้งหน้าขาว เขาก็เทศกาลข้าวสากเจ้า
ห่อนี่กูก็สิห่อให้อีสมบ้านเหนือ
เอา
ห่อนี่กูสิห่อให้อีอันแสงบ้านใต้
เอา มันเป็นพี่น้องเฮาอยู่บ่
มันก็บ่แม่นแล้ว กูหักห่อ
เอา มันตายแล้วติ
มันก็บ่ทันตายดอก กูหักห่อเพื่อมันซื่อๆ
เอา อีนี่เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน
เว้าไปจักกูอยากเฮ็ดนำแท้คันว่าซั่น
เอา
มันบ่ทันตาย มึงห่อข้าวสากน้อย เออ ห่อข้าวน้อย เอิ้นมันกินแนวใดบัด
เอิ้นตัว มันมักเว้าพื้น กูก็เอิ้นมันมากินข้าวสากตัว มันมักเว้าพื้นเนาะ กูก็ห่อเอิ้นให้มันเหมิด ให้มันมากิน ให้มันแล้ว ให้มันทั่ว
โอ๊ย สร้างเป็นเนาะซุมื้อนี่ อุ้ย จะมาฮู้จักเฮ็ดแท้
คันว่าอีสม
กะยัง
อีแสง
อีแสง สามหน่อ มันก็พอละตัว มึงห่อให้ไผอีกบัด
โอ้ย มันมีอีก อีสี อีสีบ้านโนนนี่ห่อหนึ่ง
เออ
มึงบอกอีมี่มึงอีก
เออ นี่อีมี่อีกนี่
เออ
ที่เอ่ยๆมามีแต่อีบักคือบ่มีนาง
มันก็บ่มีอีบักแหม มันมีแต่อี
โอ้ แหม มันมีแต่อีบ่มักเว้าพื้นนั่น
เออ เออ
แต่มึงห่ออยู่นี่ ห่อหลายๆนี่ มึงห่อให้พวกมักเว้าพื้นมึงว่าซั่นเถาะ
เออ เอิ้นมันมากินข้าวสากนี่ โดนๆปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งต้องเอิ้นมันกินให้มันครบ
โอ้ย
มันมักเว้าพื้นไทบ้านไทเมืองเขาดีหลาย
ถืกใจกูคักเด้อ บัดกูเกิดก่อน กูกำลังเห็น
เออ
กวาดผลบุญไปให้มัน
เออ มันมักเว้าพื้นหลายก็เอิ้นมันมากินข้าวสากใส่มันแล้วซะเนาะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ แบบนี้มึงหมายความว่ามันเป็นสัมภเวสี โหยหาส่วนบุญดิสัตว์
เอาก็แม่นซะตัว มันจะมักเว้าพื้นหมู่พื้นพวกเนาะ อยู่บ่อยู่ก็สรรหาอีหลี กูก็ห่อเพื่อซะตัว ฮอดยามมัน
โอ้ มึงนี่เนาะ
เอามึง
ห่อเพื่อกูแน่เด้อ หลายๆอัน
เนี่ย มึงสิเอาไปหยังซะนะ
กูก็สิไปยายพวกมักเว้าพื้นกูคือกัน
เนี่ย เหี้ยนี่ มึงก็จะเอาคือกันติ
โอ้ย กูก็เอาคือกันแหละเนาะ เออ มึงว่ามันดีปานนั้น
อุ้ยน้อง
มาหากูอันเอิ้นมันมากินข้าวสากแล้วมันเศร้าเว้าพื้นกู
นั่น กูว่าแหละตัว
เข้าทางเนาะ
เข้าทางแล้วบัดนี้
เข้าทางคักแม่นาง เกิดมากำลังเห็นนี่ล่ะ กำลังเห็นมึงนี่ล่ะ ห่อข้าวสากให้คนเว้าพื้นเนาะ
โอ้ย
เด็ดแฮง
เด็ดแม่นบ่
เด็ด